เฮ้ยไปเอามันน้องผู้หายก็รอ
โอ้ยไปสอบเขาอยู่ปสองหรือปห้าปะนะ
หมอหนึ่งพ่อแล้วก็เลยยุบป
ไปสิเอามันเนาะติ
ให้เสียมันน้องผู้หายก็รอ
ถึงใจ
อยู่ปสองหรือปห้าตกลง
หมอหนึ่งค่ะหมอหนึ่ง
ขึ้นหม้อหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ
ไป
ขึ้นว่าเจ้าของเป็นสาวไปนี่ ยัง
ไม่รู้
ฮะ
ต้องไปเอาสายดิมันพ่วงอยู่ในรถมัน
นึกบอล
บอกมักเบาไปสัตว์
มึง
เออแสแสดงว่ายัง
มากผู้สาว
อ้าว
<laughs> ข้าเล่นแต่อันลาบูบูอยู่
เอาสิ
บ่ได้สนใจอีหยังแต่ละมื้อ
เออ
คันเห็นการ์ตูนนี่แล่นไวว่าซั่น
พ่อสองเหล่มก็อี
อืม
มีเท่าไหร่แล้วแม่พวงบอกว่าไม่อยากไม่อะไรนะไม่ชอบซื้อซื้อให้เหมือนเดิม
แต่แม่พวงก็ซื้อเล่น
จะซื้อให้คือเก่า
ก็แป๊บเต็นเพื่อใส่
จากบ่ได้เบิ่งติ
<laughs>
บรรยากาศปื๊ดชุดใหม่ ชุดใหม่อีกแล้ว
ชุดใหม่แล้ววันนี้โอ้
ชุดที่ใส่เมื่อวาน
สวยมากเลย
ตัดบ่ายสองทุ่มหนึ่งเอามาส่ง
ปาด
เลิศค่ะ
ปวดเลย
เลิศ
ร้านนี้เขาจริงเขาเป๊ะมาก
ท่านเดี๋ยวจังไหน
ทางทำอะไรเสร็จแล้วกลับไปเลยเนี่ย
ใส่ได้ฮอดเดือนหน้านี่แหละเดือนฮื้อก็ใส่บ่ได้แล้ว
เอาไปรถกันจะข้าวพี่น้อง
มันใหญ่ไว
ดีดีเนาะ
ชุดเก่าใส่บ่ได้เจอค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวยางไปเอาสายไฟคุณหมอ
บาสเกือบพี่แป๊บไหม
แม่น
อะไร
พร้อมนะครับนี่ป๊อปแป๊บ
ใส่
เปลี่ยนเสื้อสีอย่าง
นี่
เปิดอยู่นี่ ไหนอ่ะ เปิดดิ โอ้แผนกจัดป่ะนี่ เอาเอาจัดจัดไป
เต้นนี่มากว้างแท้
เต้นไฟดิ โอ้ โอเคแรกว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดเพิ่งให้ ตอนนั้นก็สิได้นอนหลับตอนออกจากแรกนอนพอดี
บรรยากาศค่ะพี่น้องมาแล้วมือ เอาอีกจักกระเป๋าบ่ลูก
กำลังที่สุดนะคะพี่แบมตอนเนี้ย ข้างบวมนี่ก็เป็นแบบ
เด็กๆค่ะพี่น้อง
ใส่หนอ
เออ มันนอนไม่เต็มอิ่มมันเป็นแบบนั้นแหละ
นี่มันเพิ่งมันเพิ่งจะบวม
เป็นอะไร
ข้างบวม
เอา
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
แน่แน่ไหนคะพ่อ
โอ้ ซื้อยังเกาะ
พึ่ง
เพิ่ง
ข้อบวม
เพิ่งอ่านยาวตัวนี้เป็นบ่
ไปหาหมอหรือยังเป็นอะไร
หัวก็บวมอาบน้ำแล้วนี่
เอา แพ้อะไรหรือเปล่า
ก็เลยมารู้
ข้อบวม อันนี้เด
อ้าว
้ โอ้ยหมูเข้าดักถ่ายอยู่ว่าสัตว์
ปา ดออกมาแต่ต้นไม้พี่น้องเอ้ยนางยักษ์
พ่อเบิ่งสภาพลูกนะ
เป็นหยัง
ฮะนอนตั้งแต่ตื่น
เพลงไปหอดไสละเพลง
ค่ะเพลงเพลงฮอดตอนนี้ติด อ่ามาแรงสิบสองค่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดหรอบอก
เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
อุ้ย
มาแรงเพลง
ค่ะ
ขอบคุณเอฟซี
สิบเอ็ดแต่ว่าอัน
นะขอบคุณ เอฟซี นะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆนะคะที่พากันเข้าไปปานวิวแล้วก็พากันเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ
สุดยอดเลยเพลงนี้
ฝากผลงานเพลงทั้งบาปทั้งคืนฮอดแต่ว่าพ่อ
ดีใจบ่
พ่อ ลูกกับป๋อมแป๋มคุยกันละเด้จริงจังละเด้
ว่า ว่า
สิพากันเฮ็ดน้ำมันพรายขาย <laughs> เอาบ่
บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก
บุญนำข้ามแอลถาแล้วบุญพ่อ
เจียวเจียวน้ำมันหมูไปก่อนช่วงนี้
เกี่ยวน้ำมันหมู
ไปเอาน้ำใจหลัดก่อน
กรอกขวด
รู้สึกยังไงเพลงนี้ออกไป
หนูเอากับป๋อมแปมหมู่บ้านนี่ว่าพี่หวังแค่สองหมื่นวิว <laughs> บ่ค่ะแบบ
ต่อวัน
คือคือหนูทำเพลงมาแบบ
ไม่เคย
มันไม่เคย
รักหมื่นอ่ะบททั้งหอดรักหมื่นบอกยังไงเนาะ
อุ้ยไปดูหลังข้างหลังบ้านก็ได้ไปไป
เออ เออ
เม้นดูใน YouTube ได้แบบ
ตอนนี้กี่แสนแล้วแสน
จะเข้าสองแสนแล้วค่ะ
ป้า ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเพิ่งกี่ชั่วโมงหกเจ็ดชั่วโมงเอง
ใช่ค่ะ หกเจ็ดชั่วโมง
ครับขอให้ติดหนึ่งมาแรงนะ
สาธุค่ะสาธุ
ขอให้ปัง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 
คนย่องอยู่แล้วนักร้อง
นะ สุดยอด
เออนะ
แต่ว่าถ้าเปลี่ยนอีเอาน้ำมันพายใหม่นี่สิแน่นกว่านี้อยู่อีน้ำมันเอาน้ำพันพายเนี่ยบ่ผ่าน
พ่อตอนนี้ตัวน้องเด้
เขาเจ้าถามซื้อว่าซั่น
ฮะ
มือทายน่ะน้องถึกตบหลายเทื่ออยู่เด้
ตบกระซางถอเข้าตบไปทางมันหันมาทางนึง เบิ่งอยู่ได้เบิ่งเบื้องหลังอยู่
ลาแล้วว่าลา ลา
ไอ้ก้อยไอ้ก้อยตบไปผมหันมาผิด
ว้าว่าซั่นลืมเนาะบ่รู้ว่าสิตกไปทางใดเนาะ
เออเอา เอาเอาพักผ่อนลูกพักผ่อนลูกขอให้ปังๆนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเขาไปซับ
ถามเราจนแล้วนอนไปนี่ไม่ใช่หมิวแล้วบ่ได้นอนดินี่
จ้า เธอเบิ่งสภาพฉัน ฉันบ่ทันนอนตื่นหกโมงเช้าแม่นบ่เอิ้นเก้าโมงเช้าแม่นบ่ อันลุกขึ้นมาเฮ้เพลงออกเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ บัดนี้ตาอยู่จั่งซี้ล่ะแสบตาน่ะแหมเรานอนน้อยแม่นบ่ บัดนี้ก็ไปแช่ไปแช่แช่เสร็จมานอนอีกมันคือจั่งคนละเมอแบบ แบบ
คือกัน
กึ่งหลับกึ่งตื่นแบบ ต้องมาเฮ็ดอิหยังวะมันนอนบ่หลับแหมมันคิดนำ
มันพะวงเนาะ
เออ
เพราะละตื่นมาพะวง แปดโมงสี่สิบสี่ ตื่นอยู่สิล่ะ ออกไปเพลงน่ะเพลงออกไป เบิ่งอันเรียนเบิ่งโอ้เหลืออีกสิบนาทีหลับหลับปะนี่พู้นอันเก้าโมงสิบพู้นค่อยไปตื่นมาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง
ยายไปอ่านในเมน YouTube ยายหัวเราะว่าซั่นพ่อพ่อแม่แม่เราเพิ่นว่าอั่นเพิ่นไปซื้อน้ำมันพรายยี่ห้อใดมาแต่ไสว่าซั่น
มีแต่ผู้อยากได้แสดงว่าส่วนมากคนบาปหลายน่ะนะ
เออเออ
อยู่ในอั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราจะทำน้ำมันพรายตา
ค่ะ
ตาสามแม่ครัวแม่ยายหมิว
ค่ะ พี่ก้อย
แม่ยายหมิวนำไป ก้อย
แม่ใหญ่หมิวอันนั้นน้ำเพชรนี่เลาอั่นเขียนบทไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะ
อีหลี
จั่งใดไป เล่นของเล่นหยังเป็นจั่งซั้นคือว่าสิว่าเราอั่น
เล่นของไป เพิ่นว่า
เออบ๊ายบาย
เอ้า
เอ้าบ๊ายบายพะนะ
เจอกันแล้ว กลับเลยวันนี้เราเลิกตีสามนะเธอ
เอาเธอจะกลับบ้านเลยเหรอ วันพรุ่งนี้เราไม่ไปงานเหรอ
ไปแล้วเนาะ
อุบลตั่วมื้ออื่น วารินสำราบ
เหงาแฮงพี่น้องเอ
อ๋อ อยู่ข้างกันตัวนี้
้ย เอาน้องอยู่ไส เอาโอเค จะได้แวะไปหากันได้
Yes.
ป๋อมแป๋ม ใส่ชุดแดงสีฉากสองได้บ่วะแต่ว่ามันซ้ำหลายโพดแหม
เออ
ใส่แบบหมอลำเลยแต่ว่าใส่กระจังหน้าเอาจั่งซี้แหม เอาชุดแดงไว้ท่าไปใส่ช่วงเข้าฉากลำหรือโชว์
แม่นมันใส่ดู๋โพด
เพราะว่าเอ๊ก็รู้สึกว่ามัน แต่ว่าชุดหมอลำเอ๊บ่ได้ใส่เลยแทบสิบ่ได้ใส่เลยสังเกต
สีชมพูน่ะ
มันใส่ได้อยู่เนาะมันก็ไม่ผิดมันบ่ผิดดอกเนาะ
บ่แม่นดอก เราเลยเต้ย
อันอันที่ที่ใส่ชุดแดงบ่อยเนี่ยเพราะอะไรกลัวมันผิดกฎแหมก็เลยแบบ <laughs>
เต้ยเอิ้นคน
เออเออเดี๋ยวเราใส่ชุดหมอลำไปก่อนเนาะ
แม่น นะคะพี่น้องคะ โอ้โฮ โอ้โฮ พี่น้องเบิ่ง หนูบ่ได้หวีผมตั้งแต่อาบน้ำมาค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็แต่งหน้า แต่งหน้า เพราะว่าเรามีรำ เรียกคน รำขายบัตรค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลา เอฟ ซี พี่หมิว เอฟ ซี สุขุสุคน เอฟ ซี ป๋อมแป๋มเด้อค่ะที่ คำทุกคำติชมนะคะ อ่านหมดเลยนะคะ อย่าเพิ่งซังหลาเด้อ มันเป็นบท มันเป็นบาทเด้อพี่ อันนี้มันอั่นหวีผมหลายค่ะพี่น้อง มันก็เลย เป็นอันนี้ มันต้องตัดออก ดึงออกค่ะพี่น้อง ตอนนี้กี่มาแรงแล้วคะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่ตอนนี้มันจักมาแรงแล้วค่ะพี่น้อง ดึบ ดึบ โอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง